บรรยากาศลอยกระทงที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันบ้างนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดงานประเพณีลอยกระทง สืบสานประเพณีวัฒนธรรมค่ะ ที่สวนสาธารณะหนองจองคำ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายบุญลือธรรมธรานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน หัวหน้าส่วนราชการและประชาชน ร่วมงานเพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรม โดยจัดกิจกรรมให้เหมาะสมในห้วงแห่งการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งกิจกรรมก็ประกอบด้วยการประกวดหนูน้อยนพมาศและหนูน้อยน่ารัก รวมทั้งการฉายภาพยนตร์สารคดีเฉลิมพระเกียรติค่ะ
จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมแสงสว่างแห่งศรัทธาที่วัดจองคำ วัดจองกลาง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประกอบด้วยศิลปะแห่งแสง แสงสว่าง แห่งความจงรักภักดี แสงเทียนแห่งศรัทธา และแสงแห่งความสำเร็จค่ะ